สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Modern Law อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวก็มีข่าวฮอตประเด็นร้อนที่สืบเนื่องมาจากมี FC ของทนายดาวท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการส่งข้อความค่ะเป็นรูปภาพของข่าว ที่เมียน้อยโพสต์ขึ้นใน Facebook ของตัวเองมั้งคะว่าตัวเองเนี่ยจะใช้สิทธิ์ฟ้องเมียหลวงนะคะ ซึ่งก็จะฟ้องมูลค่าความเสียหายถึง 2 ล้านบาทด้วยกัน FC ก็เลยได้มีการไลน์ส่วนตัวมาถามว่าสามารถทำได้หรือไม่ ประเด็นนี้ดาวมีคำตอบนะคะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ดาวต้องขอให้เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อให้กำลังใจดาวและก็ทีมงานด้วยนะคะ ประเด็นที่1นะคะเขาก็คงจะต้องอยากถามว่าเมียน้อยมีสิทธิ์อะไรบ้างในกรณีที่เป็นคลิปนะคะ อย่างแรกนะคะดาวต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า โดยหลักของมนุษยชนก็คือคนทั่วๆไปเนี่ยนะคะ ย่อมจะต้องได้รับสิทธิในการที่จะอยู่ในบ้านของตนเอง หรืออสังหาริมทรัพย์ของตนเอง โดยปกติสุข นั่นหมายถึงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในพื้นที่หรือบริเวณบ้านหรือภายในตัวบ้านของเราเนี่ยเราจะต้องสามารถที่จะอยู่ได้โดยปกติสุขตามมาตรา 326 แห่งประมวลกฎหมายอาญานะคะ คราวนี้เราก็ต้องมาต่อกันว่า เมื่อเราอยู่ในบ้านของเราโดยปกติสุขแล้วเนี่ย ถ้าหากว่ามีบุคคลบุคคลหนึ่งเข้ามารบกวนการครอบครอง หรือก่อกวนให้เราไม่สามารถอยู่ในบ้านของเราโดยปกติสุขได้นั้น บุคคลนั้นก็ถือว่าได้กระทำความผิดในฐานบุกรุกค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเมียน้อยเนี่ยคะเขาก็มีสิทธิ์ในบ้านตรงนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าได้มีการบุกรุกเข้าไปผู้ที่บุกรุกก็ต้องมีความผิดในส่วนของความผิดฐานบุกรุก ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ ประเด็นที่2นะคะเมื่อกี้ดาวเพิ่งพูดถึงประเด็นที่1ไปประเด็นที่2ก็คือนอกจากบุกรุกแล้วยังจะต้องผิดก็คือภรรยาหลวงกับแม่เนี่ยยังจะต้องผิดในส่วนของความผิดฐานหมิ่นประมาทซึ่งหมิ่นประมาทเนี่ยก็คือใส่ความต่อบุคคลที่3นะคะในเคสนี้เนี่ยนอกจากจะใส่ความต่อบุคคลที่3แล้วยังได้มีการโพสต์หรือไลฟ์สดเนี่ยมันก็จะเข้าความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะซึ่งตรงนี้แหละที่มันจะสามารถเรียกค่าความเสียหายได้นะคะความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยมันก็จะสามารถเรียกค่าความเสียหายที่เกิดจากการที่ทำให้เขารู้สึกอับอายหรืออาจจะถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ซึ่งตรงนี้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะที่เป็นเจ้าทุกข์ในเรื่องความผิดอาญาเนี่ยนะคะบอกว่า จะเรียกค่าความเสียหายตรงนี้จำนวน 2 ล้านบาท ดาวอธิบายอย่างนี้เลยนะคะว่าการจะเรียก 2 ล้านบาทได้นั้น คุณจะต้องมีฐานานุรูปที่พอควรคำว่าฐานานุรูปที่พอควรยกตัวอย่างเช่น มีการงานมีการศึกษามีคือพูดง่ายๆว่ามีฐานะทางสังคมค่อนข้างที่จะดีอะค่ะ คือพูดง่ายๆว่ายกตัวอย่างเช่น ดาราเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่บุคคลสาธารณะแล้วคนทั่วไปก็ต้องรู้จักเขาถูกไหมคะ นั่นเป็นเหตุผลที่เหมือนหมอกิจ confirm มาทำนายทายทักลิเดียว่าท้องเนี่ยก็เลยได้ค่าความเสียหายไป 10 ล้าน ซึ่งนั่นแหละค่ะที่เขาเรียกว่าฐานานุรูป ดังนั้นมันก็จะดูจากอะไรดูจากว่าสังคม การศึกษาหน้าตาทางสังคม ผู้คนรู้จักเยอะไหมอะไรประมาณนี้ซึ่งการที่ฝ่ายเนี้ยบอกว่าจะเรียก 2 ล้าน ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตัวเองเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีดีกรีทางสังคม มีฐานานุรูปทางสังคมถึงขนาดที่จะเรียกได้ 2 ล้านได้หรือไม่ เพราะว่าบางทีเนี่ยขนาดบางเคสนะคะ ที่เป็นผู้เสียหายเป็นหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังจะต้องนำสืบว่าตัวเองเนี่ยมีมูลค่าความเสียหายอย่างนั้นจริงๆจึงจะได้นะคะ ดังนั้นนะคะดาวบอกได้เลยนะคะว่าการจะได้ 2 ล้านหรือไม่เนี่ยต้องดูที่ฐานานุรูปและการนำสืบของทางผู้ที่เรียกร้องมานะคะ ว่าสามารถที่จะได้จำนวนถึง 2 ล้านหรือไม่นะคะ สุดท้ายนะคะ ดาวบอกอย่างนี้เลยนะคะ ว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องดูว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยรักและก็หวงแหนในความรู้สึกที่ว่ารักแล้วก็หวงแหนกันและกันหรือเปล่า คือพูดง่ายๆว่า ถ้าหากว่าอยู่แล้วมันไม่มีความสุขใบทะเบียนสมรสมันก็เหมือนกับใบกระดาษแผ่นหนึ่งที่คล้องเอาไว้แล้วก็ทำให้แต่ละฝ่ายเนี่ยรันแต่จะอยู่ด้วยความทุกข์นะคะ ดังนั้นถ้าหากว่ามันรักกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยความรักความเข้าใจแล้วนั้นน่ะก็ควรจะต้องปล่อยให้กันไปมีซึ่งอิสรภาพนะคะ ไม่ใช่ว่าใบทะเบียนสมรสก็จะผูกไว้อย่างนี้แหละ เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต ซึ่งมันเป็นความรักที่เห็นแก่ตัวนะคะ หากรักก็ต้องยอมที่จะให้คนที่รักมีความสุขถึงจะถูกต้องนะคะ อันนี้เราฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับคู่รักหลายๆคู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาวันนี้คงไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่สั้นเกินไป แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้จากตรงนี้บ้างนะคะ ถ้าได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เหมือนกับ FC ของดาวแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะคะ เดี๋ยวดาวจะได้ทำคลิปวิดีโอเพื่อให้ความรู้กับเพื่อนๆ มากๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ